สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมช่องโอสาวอุบลคนบ้านๆจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในช่วงเช้าของวันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า จั่งใดก็รอลุ้นรอชมกันเด้อจ้า ว่าสิได้สิหมานส่ำใดจ้า ไปรับชมกันเลยจ้า เคลียร์ขึ้นมาเมื่อกี้นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นปีนขึ้นมาเลยจ้ะ โอ้ย หน่วยบักใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง สองหน่วยแรกแหกหมานเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เพิ่งเข้าป่ามาจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ 26 พฤษภาคมเด้อจ้ะพี่น้อง พ.ศ. 2567 จ้า ปาดพี่น้อง แนมมาก็เห็นเลยจ้ะ อันนี้สิแม่นบ่พี่น้อง เฮ้ย แม่นคักๆเลยจ้ะ เปบักใหญ่เลย อยู่นี่มีแต่ดอกงามๆเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดอยู่นี่ มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆอ่อนๆจ้ะ ดอกขาวงามดีขนาดเลยจ้ะ เห็ดหม่องนี้ เห็ดป่านี่ แต่ว่าภาคลุ่มนี่สิเป็นดอกสีเหลืองๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเวิ้งนี่สิเป็นสีขาวงามๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เคลียร์เพิ่นปีนห้องออกมาแต่ทางในจ้ะพี่น้อง เสียดายแต่ว่าเพิ่นมีน้อยจ้ะ แถวนี้ เพิ่นใหญ่แต่ว่าเพิ่นมีบ่หลายจ้ะพี่น้อง มีหม่องละดอก ถัดจากกันมาอ้อมๆกันเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อยู่เหง้าเดียวกันนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง โอ้ย เปิดใบใหม่ออก ขาวจันพานอยู่จ้ะพี่น้อง นั่นสิแม่นบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ แม่นอยู่จ้า ปาดพี่น้องเบิ่งดอกนี่ แบบใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ข้างในยังอ่อนๆอยู่เด้อจ้ะคุณ ข้างใน ยังเป็นสีขาวที่เห็นดำๆนั่นฝุ่นเด้อจ้ะเข้าไปหาข้างในเพิ่น ที่แรกว่าจะบ่ถ่ายจ้ะพี่น้อง มาเคลียร์พ้ออยู่นี่จ้ะ หมู่เพิ่นยังยังอยู่สองดอก อยู่ในเหง้าเพกเลยจ้ะ ปาด ดอกนี่ เต็มกำมือเลยจ้ะพี่น้อง อ่อนๆเลยจ้ะ เบิ่งข้างในยังเป็นขาวๆอยู่ มาเคลียร์พ้ออยู่เหง้านี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ในเหง้าเลยจ้ะ อยู่ในเหง้าเพกเลย พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่หลุมที่เอาขึ้น ขุดเพิ่นขึ้นมาเมื่อกี้นี่จ้ะ ทั้งข้างกันจ้ะ ปื๊ด มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง เห็ดหว่างนี่ เห็ดลงนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย ดอกนี่แฮงคัก แฮงดอกใหญ่คักจ้ะพี่น้อง คืองัดออกมาบ่ได้ ปาด สามสี่ดอกเต็มกำมือจ้ะพี่น้อง เห็ดดอกอ่อนๆเลยเด้อจ้ะนี่ บ่ทันได้แก่เด้อจ้ะนี่ ปาด มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะพี่น้อง กำลังว่าจะออกไปแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นเลยย่างมาเบิ่งหม่องนี้จ้ะ โอ้ยพี่น้อง ดินแตก ปาด พี่น้องกองกันอยู่บัดเทื่อนี่ ปาด ปาดพี่ กองกันอยู่เลยจ้ะพี่น้อง พุ้น กองอีหลีอยู่ ปื๊ด โอ้ย ดอกน้อย กองกันเอเหล่อยู่จ้ะพี่น้อง นึกว่าแม่นเขาเจ้าเก็บเอาเบิดล่ะ พุ่นน่ะจ้ะ เต็มมือ โอ้ย ลูกน้อยเพิ่น ได้ส่วนเพิ่นแล้วก็ต้องเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถึงเอาไว้เพิ่นก็ฝ่อจ้ะ เพิ่นก็บ่ใหญ่ ยังมาหมานอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอีกกองหนึ่งจ้ะ มีอีกบ่ กองนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้แม่นหยังนี่ ว้าย เห็ดคือกันจ้ะพี่น้อง ปื๊ด หมานแล้วจ้ะ หมานแล้ว อุ้ย เกือบแม่นบ่เข้ามาจ้ะพี่น้อง กำลังว่าสิออกเมือล่ะ ปาด พี่น้อง ออนซอนบ่จ้ะพี่น้อง คือโพดแท้ พ้อจั่งซี้ทุกหม่องก็ไคจ้ะพี่น้อง ปาด เต็มไม้เต็มมือ ถ้าพ้อแบบนี้ ดูๆ นี่ก็หมานนะจ้ะแบบนี้ กล้องก็ไปทั่วทีปทั่วแดนจ้ะพี่น้อง มือเบิ่ง มือเก็บเห็ด เบิ่งเห็ดกับกล้องก็ไปทั่วทีปจ้ะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ จ้ะ บางท่านบางคนเพิ่นก็สิเวียนหัวอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเก็บเห็ดชนิดนี้ต้องถือเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าดอกเห็ดเพิ่นอยู่ในดินจ้ะพี่น้อง บ่สามารถที่สิตั้งได้จ้ะ ตั้งนี่ก็สิแนมบ่เห็นดอกเห็ดเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนเด้จ้ะพี่น้อง คนเพิ่นมาหาก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง สิเห็นแบบนี้ก็ยากอยู่จ้ะ เห็ดอันนี้ออกแล้วจ้ะพี่น้อง มันเห็ดหน้าแหล่บ่จ้ะพี่น้องนี่ ขาเพิ่นก็เป็นสีนี่ แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีจ้ะ อันนี้ดอกน้อยเพิ่น แสดงว่าเห็ดหน้าแหล่เริ่มออกแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นน้ำหมากหรือว่าหน้าแหล่พันธุ์ใด สีเพิ่นแปลกๆจ้ะ เหลือตาเพิ่นเด้อจ้ะนี่พี่น้อง จ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วเนาะจ้ะ ก็สิอวยเมือแล้วจ้ะพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ มาสรุปยอดเห็ดกันเลยจ้ะ ยอดได้ยอดหมานจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ได้แกงหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง ได้แกงใหญ่เติบอยู่เด้อจ้ะ เอา จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เด้อจ้า สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปจ้า ก่อนที่สิจากลากันไปก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า ที่มีให้ด้วยดีเสมอมาจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า